สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาปลูกกล้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็เป็นการทดลองปลูกครั้งแรกเนาะก็คือลองปลูกไว้ที่บ้านครับพอดี ไปซื้อหน่อกล้วยมานี่ครับ ซื้อมาจากสวนแถวๆบ้าน อันนี้เป็นหน่อกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่กำแพงนะครับ ที่คนขายเขาบอกมา เขาก็บอกมาว่าขุดหลุมนะครับ ไม่ต้องลึกก็กว้างประมาณ1คืบครับ แล้วก็ลึกประมาณ1คืบมือเราเนี่ยครับ แล้วก็ปลูกได้เลย ก็คือไม่ต้องฝังลึกครับ ปลูกง่ายนี่ครับ ตามภาพต้นยาวมาก ต้นยาวประมาณ 80 เซนครับ ก็ขุดหลุมประมาณ1คืบ แล้วก็ฝังดินลงไปเลย นะฮะ ก็ฝังไว้ตื้นๆนะฮะ เขาแนะนำมาอย่างนี้ คนที่ขายหน่อกล้วยมาให้เนาะ อันนี้เป็นกล้วยไข่ครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องให้ดูนะฮะ เนี่ยครับ ฝังตื้นๆเองครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับ ดินก็เป็นดิน ตรงขอบถนนที่ข้างบ้านเลยเนาะ อันนี้ผมก็ทดลองปลูกครับ เป็นครั้งแรกปลูกในสวนที่บ้าน ทดลองปลูกไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบให้แน่นเลยนะครับ เขาบอกมาประมาณนี้ นี่ฮะ ผมจะไม่ได้ตัดยอดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปลูกในเชิงพาณิชย์เนาะ ปลูกไว้กินเอง เนี่ย ผมซื้อมา3หน่อนะครับ ที่เป็นหน่อของกล้วยไข่นะ ก็ปลูกทิ้งระยะช่วงห่างนะครับ ประมาณ 2 เมตร 2 เมตรคูณ2 เมตรนะ ถ้าปลูกเป็นแถวยาวๆนะครับ ก็คือ2 เมตร เจ้าของสวนที่ขายหน่อกล้วยผมเนี่ยเขาแนะนำมานะครับ ก็คือเราเนี่ยควรเว้นระยะห่างจากของต้นกล้วยแต่ละต้นเนาะ ก็คือประมาณ2 เมตรครับ นี่ครับ ผมก็เว้นประมาณ2 เมตร 2 เมตรบวกๆเลย พอดีผมมีพื้นที่เยอะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่สำหรับเกษตรกรที่ผมเห็นนะ ที่เขาปลูกกันนะ ก็เขาจะปลูกกันประมาณ2 เมตรคูณเมตร50อะไรเงี้ยครับ ไม่ก็เมตร50คูณเมตร50นั่นคือเขาปลูกกันในเชิงพาณิชย์เนาะ มันก็เลยต้องแบบว่าต้องปลูกให้ มันกระชับหน่อย มันจะได้จำนวนต้นเยอะๆครับ อันนี้ผมปลูกไว้กินเอง ผมก็เลยทิ้งช่วงห่างๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ปลูกไว้ที่ ข้างทางข้างบ้านเลย ในบริเวณบ้านของเราเนาะ ปลูกไว้กินเอง นี่เป็นกล้วยไข่ ครับ หน่อใหญ่มาก นี่ครับ เราก็ใช้เท้าเหยียบให้แน่นเลย นะฮะ อันนี้ผมยังไม่รดน้ำนะครับ เดี๋ยวจะปลูกให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็จะรดน้ำทีเดียว เนาะ ซื้อมาทั้งหมด 23 หน่อ เป็นหน่อกล้วยไข่ 3 หน่อนะครับ แล้วก็หน่อกล้วยหอมจำนวน 20 หน่อนะฮะ ในวันนี้ผมจะปลูกให้หมดเลย ปลูกที่บ้าน นี่นะครับ แล้วก็ถางหญ้า นี่แม่มานั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆ นี่ครับ ก็ถางหญ้า ปลูกแล้วถางหญ้าให้มันเตียนๆครับ มันจะได้ไม่เป็น มันจะได้ไม่แย่งอาหารต้นกล้วยแล้วเนาะ นี่ฮะ ก็จัดถางออกให้มันเบาๆ อันนี้ก็เป็นบริเวณข้างบ้านนะครับ มีหญ้ารก ผมก็ไปทางถางครับ ขุด เป็นหลุมๆครับ แล้วก็ฝังหน่อกล้วยลงไปเนาะ นี่ครับ ก็ถางออกพอประมาณนะครับ แล้วขุดเป็นหลุม แล้วก็ฝังไว้ได้เลยครับ นี่ครับ ก็ทิ้งช่วงห่างประมาณ 1 ต้นประมาณ 2 เมตรนะฮะ ส่วนนี้เป็นหน่อกล้วยที่ผมซื้อมานะครับ พันธุ์หอมทองปทุมครับ จำนวน 20 หน่อ นะฮะ ผมได้มาในราคาหน่อละ 8 บาท เนี่ยครับ อันนี้พักเบรกครับ ลูกสาวซื้อไอติมมาฝาก ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะพาไปปลูกกล้วยต่อนะครับ อีก 20 หน่อ ก็จะปลูกให้ทั่วๆบ้านเลยนะฮะ ปลูกกระจายกระจายไปครับ พอดีพื้นที่มันกว้างๆครับ ผมมีพื้นที่ว่างๆอยู่ในบ้านครับ ผมก็ปลูกให้มันกระจายกระจายไป ไม่ได้ปลูกเป็นจุดครับ นี่ลูกสาวช่วยเข็นครับ น้องน้ำมนต์ มือใหม่ครับ อยากทำเกษตร ผมก็มนุษย์เงินเดือนธรรมดาคนหนึ่งครับ แล้วก็อยากจะทำเกษตรครับ ปลูกไว้ แล้วก็ มีที่ว่างอยู่เนาะ ดีกว่าปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะครับ เราก็ปลูกไว้กินเองอะไรเงี้ยครับ ก็เลยหากล้วยมาปลูก คือมองว่ามันเป็นพืชล้มลุกที่ ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องดูแลมาก ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายอะไรประมาณเนี้ย รดน้ำอย่างเดียวก็ ออกผลผลิตให้เราได้แล้วครับ ก็ แล้วปลูกครั้งเดียวครับ ลงทุนครั้งเดียวเนาะ เพราะมันเป็นหน่อ พอต้นเขาโตได้เต็มที่ครับ มันก็จะแตกหน่อมาข้างๆ เราก็สามารถ แทงหน่อของมันนะไปขยายพันธุ์ได้ครับ ผมก็เลยเลือกกล้วยเป็นอย่างแรกที่ผมเริ่มปลูกเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องน้ำมนต์ครับ ช่วยกันปลูกนะครับ บริเวณริมรั้วเลย ในพื้นที่บ้านของเรา นี่ครับ ดินมันอาจจะแข็งหน่อยครับ ผมก็ขุดตื้นๆนะครับ แล้วก็ฝังลงไป แล้วก็ใช้เท้ากดนิดนึง ที่ใช้เท้ากดนี่คือเจ้าของสวนเขาแนะนำมาครับ เขาบอกกดได้เลย แต่นี่ผมยังไม่รดน้ำนะครับ ผมจะปลูกให้ครบก่อนทั้งหมด 20 หน่อนะครับ แล้วผมก็จะรดน้ำทีเดียว แต่ถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกครับ ก็สามารถรดน้ำได้เลยนะ จริงๆอ่ะปลูกแล้วควรจะรดน้ำเลยครับ แต่พอดีว่าแหล่งน้ำของผมอยู่ไกล ผมก็จึงยังไม่ได้มารดนะครับ นี่ครับ ผมเว้นช่วง นะครับ เป็น 1 หน่อ 2 หน่อ 3 หน่อ 4 หน่อ 5 หน่อนะครับ เรียงมาถึงนู่นเลยนะครับ ตรงปลายแท้งน้ำนู่น นะครับ ทิ้งช่วงประมาณ 2 เมตรนะครับ ต่อต้นเนาะ มันจะได้ไม่เบียดกันครับ นี่ครับ น้องน้ำมนต์ก็มาช่วยกันปลูก นี่ครับ แล้วใช้เท้ากดพอประมาณครับ เรียบร้อยครับ คือที่บ้านผมอะครับ เป็นพื้นที่ว่าง ก็มีพื้นที่ว่างพอสมควร ที่มันยังไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างหรือมีต้นไม้อะไรนะครับ เราก็หาจุดตรงที่มันว่างๆครับ ที่พอจะแซมด้วยหน่อกล้วยได้ครับ เราก็ปลูกลงไป ปลูกง่ายครับต้นกล้วยครับปลูกง่ายตายยาก ก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันด้วยครับ กับน้องน้ำมนต์เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ผมปลูกไว้ประมาณ5ต้นนี่ฮะทิ้งช่วง2เมตรคูณ2เมตรนะครับนี่ครับผมทิ้งช่วงไปแต่ละหลุมนี่หลุมนี้ไปหลุมนู้นนะครับหลุมนู้นแล้วก็ไปนู่นครับไกลๆนู่นเลย นี่ครับ มีต้นชะอมนะครับข้างๆริมนี่ริมรั้วบ้านผมเลยอันนี้น่าเป็นต้นน้อยโหน่งนะครับแม่ปลูกไว้ เดี๋ยวไปต่อนี่ครับ ส่วนมากที่บ้านพ่อกับแม่ผมจะปลูกไว้เยอะแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นพวกผลผลิตที่เกี่ยวกับ ไงอ่ะคือเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวกับ เป็นต้นไม้ที่แบบว่าให้ผลผลิตที่กินได้ครับถ้าส่วนมากนะที่พ่อกับแม่ปลูกไว้นะฮะ ในพื้นที่บ้านทั้งหมด ตรงนี้อยู่ริมบ่อครับจะเป็นดินเหนียว ตอนนี้ผมปลูกแล้วก็มันขุดง่ายตรงนี้เป็นดินเหนียวครับผมขุดลงไปนิดนึง แล้วก็ดินถมๆไว้เลย นี่ครับตัวนี้เป็นดินเหนียวอยู่ริมบ่อเลย ผมไปเห็นสวนกล้วยบางทีนะครับเขาก็จะปลูกแบบยกร่องเนาะแบบยกร่องก็จะดีครับเพราะว่า มันก็จะมีน้ำมันก็จะใกล้ๆน้ำไงมันก็จะรดน้ำได้ง่ายครับแต่กล้วยไม่ได้ชอบน้ำเยอะนะครับก็คือไม่ชอบน้ำขังเนาะ ก็คือชอบชื้นนะครับแต่ไม่ได้แฉะ น้ำอะครับก็คือว่าเขาก็ลดกันนะฮะประมาณ3วันครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งแล้วแต่บางส่วนนะครับแต่คือไม่ได้ชอบน้ำแฉะน้ำขังอะไรเงี้ยไม่ได้ อันนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบครับแม่ปลูกไว้นี่ครับต้นกระเจี๊ยบ ปลอดสารพิษครับมันจะมีน่าจะมีเพี้ยครับแม่ไม่ได้ฉีดยา เราปลูกไว้กินเองครับเราปลูกในบ้าน เนี่ยเป็นของในสวน ไปครับเดี๋ยวไปต่ออันนี้มาทางด้านหลังบ้านละ เนี่ย อันนี้ผมปลูกไว้หน้าหอพักเลยนะครับ แล้วปลูกกระจายกระจายไปทั่วๆบ้านนะครับ อันนี้เป็นดินที่ผมถมใหม่นะครับมันเหมือนจะเป็นดินปนทรายด้วยนะครับหลังบ้านหน้าหอพักผม คือมันเหมือนแบบคือผมซื้อดินมาถมใหม่ครับมันเหมือนเป็นดินปนทรายจะไม่เหมือนกับดินตรงหน้าบ้านที่มันจะแข็งกว่า แล้วก็ขุดแล้วก็ฝังไปตื้นๆครับนี่น้องน้ำมนต์ช่วยเหยียบเรียบร้อย นี่ก็ริมรั้วครับผมปลูกกระจายกระจายไปครับ กะว่าจะปลูกให้รอบบ้านนะครับ ผมก็พยายามหาต้นไม้มาปลูกอยู่เรื่อยๆครับ พยายามปลูกของที่มันให้ผลผลิตที่กินได้ครับ ผมปลูกตามรอยพ่อกับพ่อกับแม่ปลูกไว้เราก็ปลูกต่อจากเขาไปนะ เนาะเอาไว้ลูกหลานกิน ใช่ไหมครับน้ำมนต์ใช่ไหมครับ อะไรครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> น้องน้ำมนต์อยู่ข้างๆไม่กล้าพูดโอเค โอเคครับแล้วก็ปลูกต่อ อันนี้เป็นข้างตอไม้เก่านะครับ เหมือนจะเป็นต้นสะเดาครับ แม่เขาตัดออกไป นะฮะ เขาให้คนมาตัด เหมือนกิ่งมันหักครับ แม่เขาก็เลยให้คนตัดทิ้งไปเลย ตัดออกไปนะครับ ผมก็ปลูกไว้ข้างตอเลย เป็นตอสะเดาเก่าครับ ริมรั้วหน้าหอพักที่บ้านครับ อันนี้เป็นรางน้ำนะครับ รางระบายน้ำเสียจากหอพักครับ นี่ อันนี้มันอยู่ใกล้ๆร่องน้ำพอดีเนี่ยครับ น้ำเสียจากหอพักทั้งหมดนะครับ จะมารางนี้ นะฮะ มาตามร่องนี้แล้วก็มีบ่อพักตรงนู้นนะครับ ปลายนิ้วนู้นครับ ผมทำเป็นบ่อพักไว้ น้ำเสียจะไหลไปตกตะกอนตรงนู้นครับ น้ำเสียจากหอพักเนาะ นี่ครับ นี่ก็ปลูกไว้ริมทางน้ำเลยนะครับ เห็นน้ำดำๆอย่างนี้ครับ แร่ธาตุสารอาหารเยอะมาก นี่เป็นตอสะเดานะครับ ตอสะเดาเก่า คือหลังจากที่แม่ให้คนมาตัดไปครับ มันก็แตกยอดออกมาเนาะ นี่ครับ เราก็เด็ดยอดไป ลวก กินกับ น้ำพริกนะครับ น้ำปลาหวานได้ นี่ครับ เด็ดกันสดๆเลยจากในสวน ครับ มันปลอดสารพิษนะครับ เราไม่ได้ฉีดยาอะไรครับ ธรรมชาติที่บ้านเรา เดี๋ยวกินน้ำมนต์กินโชว์สดๆ ขมแน่นอนครับ นี่ครับ ใกล้หมดละ เหลือ 1 2 3 4 5 เหลือ 5 หน่อครับ ผมก็ผมจะปลูกที่นี่อีก 3 หน่อนะครับ แล้วก็ เก็บไปปลูกที่บ้านแฟนอีก 2 หน่อครับ นี่ครับ ทั้งหมดมัน 20 หน่อด้วยกันเนาะ ที่เป็นกล้วยหอมปทุมนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมปลูกไว้ที่บ้านผมเนี่ย อีก 3 หน่อนะครับ แล้วก็พอละ แล้วก็เหลือเก็บไว้ 2 หน่อ เอามากลับมาปลูกที่บ้านแฟนครับ นี่ก็เป็นที่ริมรั้วครับ ส่วนที่เห็นไกลๆนู่นเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่แม่เขาปลูกไว้นะครับ นานแล้ว แม่กับพ่อปลูกไว้นานแล้วครับ เป็น10 อายุเป็น10 ปีแล้วครับ มันก็ไม่ตายนะครับ มันก็จะแตกหน่อไปเรื่อยครับ นี่คือข้อดีของกล้วยนะฮะ ไม่ได้ดูแลเลยครับ ไม่ได้รดน้ำไม่อะไรเลย ปล่อยปลูกธรรมชาติเลยครับ แม่ปลูกไว้ มันก็แทงหน่อมาตลอดออกมาเรื่อยๆนะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมเลือกครับ ก็คือกล้วยเนี่ยครับ มันก็กล้วยๆครับ ง่ายๆ แล้วมันก็ออกผลผลิตให้เราได้กินตลอดเนาะ ยิ่งถึงฤดูแบบฤดู เทศกาลกินเจนะครับ หวีหนึ่งก็ เคยขึ้นมาถึง150ครับแต่ที่สระบุรีนะครับ ราคาสูงมาก ตรงนี้ดินร่วนซุยมากเลยครับริมบ่ออยู่ริมบ่อ จะเสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้เป็นต้นมะตูมแขกนะครับผมปลูกไว้ที่หน้าหอพักเลย เอาไว้ให้คนในหอเด็ดกินกันนะครับนี่มะตูมแขกนี่ก็ปลูกไว้ น่าจะ 3-4 ปีแล้วครับ นี่ครับมีอยู่3ต้นด้วยกันออกยอดเต็มต้นเลยครับ ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกครับ กินกับลาบอร่อยมาก นี่ครับยอดอ่อนๆเลยนะครับไม่ได้ฉีดยาครับปล่อยธรรมชาติเด็ดกินได้เลยผมไม่ได้ห่วงอะไรนะ นี่เป็นต้นหูกระโจงนะครับผมปลูกไว้หน้าหอต้นนี้ผมน่าจะปลูกไว้ประมาณ7 ปีแล้วนะครับเนี่ยผมปลูกเรียงไว้เลย3ต้น ซื้อมาจากคลอง15ครับ นี่ครับซื้อมาต้นละ20 บาทแล้วก็ปลูกมา7 ปีนะครับได้ต้นใหญ่ประมาณนี้ละ ตัวนี้ก็เป็นร่องน้ำหน้าหอนะครับอันนี้เป็นต้นมะพร้าว น่าจะเป็น มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับผมได้มาจากอัมพวา นี่ก็ปลูกไว้ปีกว่าแล้วครับได้ต้นแค่นี้เองประมาณนี้นะครับ ไปซื้อมาจากอัมพวาครับตั้งแต่โควิดยังไม่มาบ้านเรานะครับ น้ำหอมต้นเตี้ยมีต้นตะไคร้นะครับ นี่ต้นตะไคร้อยู่ริมบ่อเลยนะครับ ในบ่อก็มีบัวแดงครับ อันนี้เป็นต้นฝรั่งเนื้อแดงฝรั่งเนื้อชมพูนะฮะซื้อมาจาก สั่งมาจากพังงาภาคใต้ ส่วนนู่นนะครับปลายนิ้วที่ผมชี้นู่นเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมกะทิต้นเตี้ย เป็นกะทินะครับเขาบอกเป็นกะทิต้นเตี้ยซื้อจากอัมพวาเหมือนกัน ซื้อมาลูกหนึ่งครับเป็นลูกซื้อมาเป็นลูกที่มันงอกๆครับลูกละ200นะฮะ เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมกะทิต้นเตี้ยนะครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามก็ที่ของบ้านผมเหมือนกันที่ข้ามบ่อไปนั่นเป็นต้นมะม่วง เขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้ครับพ่อกับแม่ปลูกไว้เต็มบ่อเต็มข้างทางเลย พูดผิด <laughs> นี่ครับเหลืออีก3หน่อเหลืออีกหน่อหนึ่งปลูกบ้านผมนี่แหละ2หน่อนี่เอาไปปลูกที่บ้านแฟน บ้านแฟนอยู่ที่อำเภอเมืองครับส่วนบ้านผมที่ปลูกอยู่เนี่ยอยู่ที่อำเภอหนองแคครับ อันนี้น้องน้ำมนต์ครับน้องน้ำมนต์ใช้จอบครั้งแรกนะครับ น้องน้ำมนต์อยากลองขุดดูครับผมว่าให้ขุดนี่ครับอายุ10 ขวบครับน้องน้ำมนต์ลูกสาวคนเดียวผม นี่ครับลองขุด อันนี้มันเป็นดินแข็งครับแต่น้องน้ำมนต์อยากลองขุดครับผมก็เลยให้ขุดครับเพราะว่าเป็นหลุมสุดท้ายของที่จะปลูกที่บ้านผมเนาะ ครับ ก็ขุดตื้นๆพอครับให้น้องน้ำมนต์ได้เรียนรู้ครับเพราะว่าดินมันแข็งมากครับก็เลยไม่ได้ขุดเลิกมากเนาะ ครับแล้วเราก็ฝังเลย นะครับ ก็เป็นการฝึกให้เขาได้ทำเกษตรด้วยครับได้เรียนรู้ไป แล้วก็ปลูกไว้เยอะๆนะครับปลูกเป็นป่าครับป่าที่กินได้นะครับผมก็ปลูกตามรอยพ่อกับแม่ครับที่พ่อกับแม่ปลูกไว้นะครับ คือผมก็เป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งครับทำงานมา10 กว่าปีแล้วครับแล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มปลูกจริงๆจังๆก็ได้ประมาณปีหนึ่งครับก็ปลูกไป จำนวน หลายอย่างหลายชนิดครับมีทั้งไม้ที่กินได้นะครับให้ผลผลิตกินได้แล้วก็เป็นไม้ยืนต้นที่กินไม่ได้ด้วยครับก็ปลูกไว้ในบ้านที่ของบ้านพ่อกับแม่ครับปลูกไว้เยอะๆครับ ปลูกตามรอยพ่อกับแม่ไว้ครับ ก็ อยากทำเกษตรครับอยากจะลองทำครับ ก็เป็นมือใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปอะไรประมาณนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์ครับฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องน้ำมนต์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ มีอะไรก็มาคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ผมต้อมนะครับจากเพจ Holiday ลาพักร้อนครับน้ำมนต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ